ทานกิ้งกือ
โอ้ยกูไม่กลัวหรอกไม่ใช่น้ำฝน น้ำฝนกลัวกิ้งกือ นี่จนนงจนนกมาทำรังหมดแล้วทุกคน เนี่ยมีรังนะ นกมีลงมีรังมาแล้ว นี่ค่ะบ้าน ตอนนี้กำลัง step บ้านกำลังอยู่ชั้นสองกำลังจะทำคานข้างบนแล้วคานทำคานทำเสหลังคาแล้วเดี๋ยวเขาก็จะมุงหลังคาแล้วนุ่นอิฐแดงมาแล้วอิฐแดงมาแล้วค่ะ เขาเพิ่งแกะแบบเสาแล้วก็คงจะแบบสักสามสี่วันให้มัน บ่มเสาก่อนบ่มเสาเห็นไหมเขาพันไว้บ่มเสาแต่ว่าหน้านี้ดีก็คือแบบไอ้ฝนมันตกไง ฝนมันตกค่ะทุกคนมันก็เลยแบบโชคดีก็คือมันก็เลยเย็น มันก็เลยแบบดีมันก็เลยแน่นแล้วก็ อันนี้คานข้างล่างนี้รอยี่สิบแปดวันค่ะตอนนี้ได้กี่วันแล้วไม่รู้ เดี๋ยวเขาก็จะเอาคาน ข้างล่างออกเขาก็จะรื้อออกหมดเนี่ยมานั่งเนี่ย เดี๋ยวก็รื้อออกหมดแล้วก็เขาจะทำบันไดละ สเต็ปทำบันไดขึ้นทำแล้วก็ก่ออิฐละ ตอนนี้แค่รอ step เวลาเพราะว่า มันมีงานช่างบางอย่างที่มันทำเลยไม่ได้อะค่ะ ไปไหนหมดยังดูสิเอามา ไปเอาไปเก็บนี่เก็บนี่เก็บใบไม้ตรงนี้ลูกมา มาห่อตรงนี้
เพื่อนครับยังไม่หมด
ต้องทำเป็น step step ไปในข้างล่างก็บรรยากาศดี ตั้งใจให้มันมีค่ะบ่อน้ำนี่คือตั้งใจเลยว่าต้องมีอยากมี ขุดเลยขุดไว้ก่อนเลย ทำบ้านแรกๆก็ขุดไว้เป็น step เลยแล้วมันก็ออกมาเป็นแบบที่คิดด้วยนะ ไม่ใช่ไม่ใช่สระว่ายน้ำเป็นบ่อน้ำเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรไป เป็นสระอโนดาตค่ะ ไม่มีอะไรหรอก <laughs> ไอ้มะกลัว ฮอป ปุ๊บ มีเปล่าไม่มีอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวตาช่วยน้องหน่อยสิ
ทำอะไรอะ
มีแต่ปลาครับ
อ่าถุง
อาถุงให้หน่อย จะไปทิ้ง
รักไหนอะ
ระวังทิ่มถุงมาดีทิ่มถุงขาดเช็ด
มันต้องไปทิ้งอยู่นู่นอยู่ดีนั่นแหละ เก็บมันเล็กๆ
มีถุงนึงนะเอาไหม
หึ ไม่เอาหรอกพอแล้ว
จะทำเดี๋ยวทำข้างหลังข้างหลังข้างข้างข้างหลังนี้จะมีศาลา ศาลาริมน้ำค่ะ จะเป็น step ทีหลังเลย
ที่ก่อน
เดี๋ยวเก็บเงินแล้วก็จะทำศาลาริมน้ำ เอาไว้นั่งให้อาหารปลาบ้างนั่งชมนู่นชมนี่ไป สวยๆเป็นคล้ายๆแบบ
สวัสดี
feel แบบบ้านสวนน่ะ แล้วก็จะเลี้ยงเป็ดแมนดารินที่คิดไว้นะคะเลี้ยงไม่เยอะสักสองตัวสามตัว สวยๆเก๋ๆไป ทำนู่นทำนี่
ค่ะครับพี่ตาบอกเดี๋ยวมันก็สลาย
ไหน เฮ้ยไม่ได้สิถลายยังไง เธอกลับไปก่อนเลย
พี่ตามาช่วยกันเก็บเลย
เออ
อ้าว
เดี๋ยวจะไหว้เทวดาก่อน
ไหน อ่าไหว้เทวดา ทุกคนนางฟอร์ดมันบอกว่าต้นไม้ต้นนี้มีเทวดา นางบอกว่านางนางสัมผัสได้เนี่ยต้นนี้มีเทวดา
ใช่
เหรอมีรุกขเทวดาเหรอ จริงไหมเอาดีๆ
จริงๆ เนี่ยเขาจะมาอยู่นี่แหละ
เก็บไปไหนมากัน เอาขึ้นมานี่ไว้โคนต้นไม้
พี่แพรรี่เชื่อไหมล่ะ
ก็ไม่รู้อะมองไม่เห็นอะ นางบอกมีรุกขเทวดา
เอาเทวดาเขา
ดีใช่ไหม
เขาชอบอยู่ตกกับต้นไม้จริงๆเนี่ยขอพรได้เลย
เออนั่นน่ะเออเออ เออ
เดือดมาก
เดี๋ยวจะขอให้ดู
เอออ่ะขอละเนี่ยสายมูสายมู เอออ่ะขอเออขอไป
ทำพิธีเอาบวงสรวงแล้วเหรอ
โอ้ย ฉันเหนื่อย โน่นมาแล้ว ทุกคนครอบครัวอบอุ่นค่ะ ครอบครัวอบอุ่น
เฮ้ย เห่าทำไมเจ๊แพรรี่เป็นคน น่ารักเนาะ พ่อกับแม่
สี่สามเจ็ดศูนย์สอง
เนี่ยก็สิ
หากฉันเป็นคุณปู่ อยากมีเธอเป็นคุณยาย
ไม่ใช่ค่าค่าไปรษณีย์ ดิฉันไม่ได้ใบหวยสี่สามเจ็ดศูนย์สองเนี่ยคือค่าไปรษณีย์ ไม่ใช่ใบหวยมึงก็ต้องตื่นก่อน โอนค่าไปรษณีย์ค่าขนส่งเขาสี่หมื่นกว่าบาท โอ้ย พวกหล่อนนี้ก็ไม่ตื่นเขาทวงค่าไปรษณีย์ยังไม่ได้โอนให้เขาจ้า <laughs>
ใบหวย
ก็คือเห็นเลขเห็นอะไรไม่ได้เลย
เออมีคนบอกเจ็ดศูนย์สองนะอาจารย์นางว่า
เอาออกจริงขึ้นมาดังเลยนะ
ไอ้ปุ้ยมาแล้วโว้ยจอมดื้อมาโว้ยวันนี้โว้ย นั่น
ขู่อย่างเดียวอ่ะ
ปุ้ยมันอย่างนี้แหละมันดุ
ดุเลย มันมีแรงกัดเขาขยันเห่า
คนอยากดูข้างบนไหมเดี๋ยวพาขึ้นไปดู ตามึงไปสำรวจห้องน้ำให้กูหน่อยสิ เนี่ยกูจะฉี่ข้างในเท่านั้น
ได้เคยขี่
ไม่มันมีตัวอะไรหรือเปล่าไปสำรวจให้อาจารย์หน่อย
งูสิงไง
จริงไม่กลัวเวลาเข้าห้องน้ำแบบนี้แบบระแวงนะ ไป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 ทับหน้าเดี๋ยวส่งไอ้ตาไปเป็นทับหน้าก่อน มีต้นเงาะมีต้นเงาะอยู่สองต้นค่ะต้นใหญ่ต้นหนึ่งต้นเล็กต้นหนึ่ง มีต้นเงาะอยู่สองต้น นี่ไงคะคุณพี่ต้นเงาะ เนี่ยต้นเงาะ เนี่ยเนี่ยนี่ก็เงาะ เนี่ยเงาะโรงเรียนคอนสารเนี่ย เงาะโรงเรียน นี่ต้นเงาะ ใช่ก็ดูห้องน้ำแบบนี้ห้องน้ำแบบเพิงอย่างเงี้ยแล้วฝนตกอย่างเงี้ยไม่รู้ตัวอะไรเข้าไปอยู่บ้าง สองต้นดินดีค่ะ งอกหมดเลย เฮ้ยตะ เข้าไปสำรวจ บกไอ้ตะบก มันจะไปเข้าห้องน้ำให้ไอ้ตาเอามะละกอลงแล้วไม่รู้มะละกอใครไม่รู้
มีไหม มีไหม
อีบ้า
ใหญ่ไม่ยางแล้วหมดเรื่อง
ไอ้โป้ยไอ้โป้ยสนุกแล้วไอ้โป้ย
ไอ้ลูกเรียนหนังก็ผังคิดเลย
เฮ้ยอย่าไปทำมัน
อย่านั่นน้องขี่บอกมึงเนี่ยให้น้องขี่ก่อน เอาน้องขี่ เอามากอดจับอ่ะ
ไหว
มันก็ขับขี่แล้วมันเล่นไปอย่างนี้แหละ แล้วก็เดี๋ยวมา
พาเขาไปเข้าห้องน้ำ
อะไร
พาคนดูไปเข้าห้องน้ำ
ไม่ก็จะตั้งกล้องไว้แถวนี้
ให้อาหารปลายัง
ให้ไปแล้ว
ไม่ให้ก็จะนี่ไม่ให้ตั้งหลายวันแล้วเนี่ย เก็บขยะยัง
ทุกคนอยู่ตรงนี้ก่อน
นี่แล้วลงนี่แล้ว โอ้ย นี่แล้วนี่
มึงจะไม่เห่าทำไมอ่ะ
ไอ้โป้ย
เห่าเขาทำไม
ทำอะไร
หมาขี้ขา
ทำหน้าเนี่ยนะมือขัดน้ำนี่มั้ง
ไหนลองพูดเองนี่นี่นี่
อ่ะ
จะโดนงับ
ทีเดียวทีเดียวพอนะแล้วก็ชักขึ้น
เดินซวบให้
พูดเออพูดให้เป็นร้อยแล้วน้ำอ่ะ
ไม่กัดน้องนะไม่รู้เรื่องหรอก เน่เน่
หลายคุก เอาอันเดียวเองเลย
อ่าอ่าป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 ่า
เนี่ยนะ
เออ ตักกันดีเดี๋ยวก็ทิ้งเดี๋ยวก็ไปทิ้งหมดเลย
ตั้งกล้องไว้ เอาเหรอ
ไม่เห็น
ตั้งกล้องไว้ ได้เวลาสนุกแล้วสิ
เออ แต่ทิ้งก็ดี
ไปเลยไปเลย
ตาแล้วลูกเงาะมันไปไหนแล้ววะ
นกกินหรือเปล่าแม่
ทุกคนมาเดี๋ยวพาไปเดินชมกันนะครับ เฮ้ย
อะไร อะไร
กำลังจะพาไปเลย
ไปไป
กำลังจะพาไปดูห้องน้ำเลย
บ้า
กำลังจะไปส่องอย่างนี้เลย อยากเห็นหน้าคุณพ่อ
เนี่ยลูกนี้กินได้นะ
ไหน
เนี่ยเริ่มสุกแล้วเนี่ย
จริงเหรอ
ได้สิเนี่ยหมักเม่า
เอาเขาเรียกว่าหมองเมามันเล็กนิดเดียวเองนะจะกินยังไง
ใช่ อ้าวเขาก็กินแบบลูกเล็กๆนี่แหละเขากินแต่ที่มันสุกอ่ะ
เหรอ
สุกมันเป็นยังไงอะ
เฮ้ย
ก็หวานๆเปรี้ยวๆไง
ปุ้ยปุ้ยปุ้ยโดนฝวบมากเลยอ่ะดูดิ
เนี่ยไม่ตัวเรามันอยู่ด้วยกัน
มับ โอ้โอ้
กินได้มึงลองเก็บตีตะระวังระวังอ่ะ
ใครอยากเห็นพี่พี่ที่ตกน้ำกดหนึ่งมา
ลูกดำๆเนี่ยอาจารย์
ใช่ลองกินเดี๋ยวมันจะเปรี้ยวๆหวานๆดำๆกับแดงๆอ่ะกินได้
เฮ้ยปุ้ยกวนตีนใช่วะ
อืม หวานอ่ะ
ก็มันกินได้หมากเม่ามันกินได้ ผลไม้ป่า
มันไม่ใช่ของเราเด็กเรา
เหมือนบักเล็บแมวมันยื่นเข้ามาในบ้านเราแล้วกับกินได้ตามกฎหมาย
จริงเหรอ
ใช่
เขาไม่หวงหรอก
เอ้ยปุ้ยดูไอ้ปุ้ยมันทำ <laughs> เหมือนโดนเจ้าของเลย
อ่ะไม่ใช่ค่ะอันนี้มันเป็นต้นเก่าต้นแก่อันนี้มันเป็นต้นอยู่นานแล้วค่ะอยู่ในที่ มันเป็นมันไปอยู่ในที่ที่เป็นข้อพิพาทอยู่ค่ะ อันนี้กำลังดิฉันกำลังยื่นฟ้องศาลโลกอยู่
ทำไมอ่ะอ๋อ
เพราะว่ามันอยู่ในจุดที่พิพาทค่ะ มันเป็นยังไม่ได้ปักเขตแดน
เดี๋ยวขอไปขนพวกไอ้นั่น
เพราะว่า
รถถัง
ตอนนี้กำลังยื่นอยู่มันอยู่ในที่ดินข้อพิพาทค่ะ ตอนนี้กำลังยื่นศาลโลกอยู่ค่ะให้ศาลโลกวินิจฉัยอยู่ว่ามัน
เล่นได้ไหมเนี่ยกระโดดได้ไหม
ขอดูรูปหมากเม่าชัดๆหน่อยก็นี่ไง มึงลองหักมาสักกิ่งหนึ่งสิหักมาสักกิ่งหนึ่งที่มันมี เนี่ยน่ะกิ่งหน้ากิ่งใหญ่เลยน่ะน่ะเห็นไหมน่ะ นี่ทุกคน อันนี้มันยังเขียวอยู่
มีลูกกินได้ด้วย
เนี่ยถ้าลูกถ้าลูกแบบนี้กินได้เนี่ยเห็นปะ
แล้วทำไมต้นมะละกอนี้มันห้ามขายอ่ะ ฮะ มันมีอะไรมาห้ามไว้
นั่นอะไรสีม่วง
ตรงนี้แยกปลูกต้นอะไรไว้
หวานอ่ะ
อืม ทุกคนมันกินได้นะหมักเม่า
เอามีตุ๊กแกด้วย
ต้นใบ
ฮะ
มีตุ๊กแกเลย
ไหน
ต้นเดียวใช่ไหมที่ปลูกไว้
อยู่ข้างในฝั่งนู้นนะ มันร้องจานไม่ได้ยินเสียงมันร้องจริงเหรอ
พันเดียวเนาะ ที่เหลือหนูขุดหมดเลยนะ
ใช่โรยพริกเกลืออร่อย ได้ดิ
ทำทำไมถึงออกแบบแบบนี้
ไหน โอ้ย
อยากรู้ที่มาที่ไป
เหนื่อย
นักข่าวท่านหนึ่ง
เอา อยากรู้ที่มาที่ไปทำไม
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปไปเหยียบไปนี่เขานะ
ทำไมถึงออกแบบแบบนี้
ก็อยากให้มันเป็นแบบนี้
ทำไมถึงไม่ให้มันเป็นแบบตรงอย่างเงี้ยแบบเนี้ย
ตรงไหน
แบบเนี้ย
ตรงยังไง
แบบเนี้ย
คานกั้นดินสไลด์ไง
อ๋อที่กั้นดินน่ะเหรอ ก็ให้มัน slope อย่างนี้ถ้ามันตรงมันจะชัน
อืม
เข้าใจไหม
โอเค
เออแค่นั้นเลย
อ่ะทำไมถึงปลูกต้นนี้เนี่ยอยากรู้
นะ
เพราะว่า
เพราะว่าอยากกินปลูก
ไม่อันนี้คือต้นอะไรอ่ะ
ต้นเงาะ
ต้นเงาะ
เงาะหายเหรอ
โอเค
เมื่อกี้ตอนนั้นหนูเห็นอยู่สองลูก
ต้นเงาะ
หาย
อันนี้
ต้น
ไปไหนแล้ว
คือต้นอะไร
ฮะ
อันนี้คือต้นอะไรอ่ะขอสัมภาษณ์เจ้าของบ้านนะอันนี้คือต้นอะไรครับแบบเวลามีคนมาดูอันนี้คือเอ้าอันนี้คือต้น
โอ้ย ต้นไม้ <laughs> มันคือต้นไม้ <laughs> อ่ะอย่าเดี๋ยวตก ทุกคนผู้ชายจะผลักฉันลงน้ำ
เมียได้อยู่
อันนี้ก็เงาะเนี่ย
เอาเหรออันนี้ต้นเล็กทำไมอันนี้ต้นเล็กอ่ะเพราะอะไร
ก็ซื้อมาแบบต้นเล็ก
อ๋อ
ผิดอย่าไปเก็บอย่ามาเล่น
เงาะอันนี้ล่ะ
จับผมให้
ฮะ
อันนี้ล่ะ
อันนี้ต้นเอ่อ อะไรวะอันนี้ต้น มะยงชิด
อ๋ออุ้ยเอาดี
ใช่ต้นมะยงชิดเนี่ย
แพงมากเลยนะ
ใช่จริงๆอยากจะปลูกสองต้นได้ซ้ำ
อ้าวแล้วทำไมเนี่ยอันนี้มันร้างอันนี้คือต้นอะไรแตงโมเหรอ
อันนี้กำลังจะมันกำลังเลื้อยอยู่
อืมคือต้นอะไร
ต้นอะไรนะต้นบวบ
อันนี้ก็ อันนี้ล่ะ คืออันนี้ล่ะ
อันนี้มะกอก
เฮ้ยทำไมปลูกเยอะจัง
มะกอกน้ำอันเนี้ยหมักเม่า
อันนี้หมักเม่าคืออะไรวะ
หมักเม่าเหมือนต้นนู้นแหละ
อ๋อ หมักเม่า นี่ไงอันนี้อันนี้ล่ะ
อันนี้ต้นลูกจันทร์อินจันทร์
อ๋ออินจานอันนี้เดาได้เลย
อันนี้มะม่วง
ต้นมะละกอ
โอ้ยไม่ลูกมานี่เลย
อันนู้นล่ะ อันนู้นล่ะ
อันนี้ต้นลิ้นจี่
เออเอาดีทำไมปลูกขึ้นวะ
เอ้า อันนี้ลิ้นจี่
เก่งว่ะ
เออช่วยอภพลขุดหญ้าเลยปุ๊บเนี่ยดูหลานฉันสิ
อันนี้ปลูกไว้กินเหรอ
ใช่
ดึงกบลงด้วยสิอย่าไปขุดมันทะลุ
อ้อยนะ
โอ้ยไปไกลๆไปไปอยู่ไกลๆไปรำคาญ
เอาก็อยากถาม ก็อยากถามไง
ไปสหรัฐแล้วไม่ต้องกลับมาแล้วนะรำคาญ ถามนั่นถามนี่ถามเยอะมากมายไปหมด อันนี้ลำไยสองต้นนี่นี่แฟนคลับให้มา
ไหน จริงเหรอ
ลำไยเนี่ยลำไย แต่เสียดายตอนแรกไม่ได้พ่นอันนี้มันก็เลย
ดินลงไปกบ
อืม
ก็เลย
อันนี้เหรอ
ต้นพริกอันนั้นพริก
เฮ้ยจริงเหรอ
พริกแม่
อู้แม่เก่งมาก อันนี้คือตรอป ภาษาเขมรเขาเรียกว่ามะเขือใช่ไหม
อืมนอนแม่เยอะนะ
ต้นกล้วยจริงๆต้นเริ่ม
นางไม่ตื่นอย่าไปคุยกับนางเลย ให้นางเพ้อเจ้อของนางไปคนเดียวนางเถอะ <laughs> นาง นางชอบเพ้อเจ้อผู้ชายเป็นผู้ชายที่เพ้อเจ้อลำพันลำพึง
เออ
<laughs> ไป อยู่ไกลๆไม่ต้องมาถาม
เอาก็อยากถามไง
คนอื่นเขาไม่ถามไม่ถามมาก รำคาญคนรำคาญคน
แหม เอซีถามก็ตอบ
รำคาญคนในไลฟ์แล้วยังต้องมารำคาญคนอยู่ใกล้ๆอีก
แล้วอันนี้เขาเรียกว่าน้ำอะไร
แค่เอฟ ซี ในไลฟ์ถามก็รำคาญพอแล้ว
เขาใช้น้ำของอะไรอันเนี้ย ใช้เป็นน้ำของอะไร
โอ้ย
<laughs> ปกติพี่แพรรี่ก็กินน้ำดีไงพออยากรู้ว่าอันนี้ใช้น้ำอะไร
ออร่า
เอาละ
เอาน้ำออร่ามาเทใส่สระจนเกิดเป็นสระขนาดนี้
อ๋อ
ไม่ใช่น้ำบ่อธรรมชาติ
เอ้ยสุดยอด
มาจากน้ำแร่ออร่า
เฮ้ย
ซื้อมาเท อืม
สุดยอด สายพันธุ์ดีมาก <laughs>
ไปเราไปช่วยแม่ให้อาหารปลานะไป
ไม่ฝัดแพ้อะ
ไปไป
ฝัดแพ้แบบอะไรแบบเนี้ย
น้ำน่าเล่นมาก
เล่นไหมล่ะ
ไปไกลๆฟอร์ดรำคาญ โอ๊ย
เอา
ไปไปไปอยู่กับแม่นอนฉันจะไหลของฉันคนเดียวฉันไป ให้เรามาอยู่ ให้เรามาอยู่กับฉันไปไป
เอาก็พี่ไม่ได้บอกว่าน้ำน่าเล่นเหรอแม่ถามว่าเล่นไหม
ไปไป ไปไป รำคาญ ไปอยู่กับแม่นอน ไปอยู่กับแม่
เอา ผมก็ถามว่าอยากเล่นไหม
รำคาญไม่ชอบให้ใครถามเยอะมันรำคาญจริงๆ ไปอยู่กับแม่นนไป
แม่ผมอยากอ่านเม้นต์ด้วยไง
ไม่ต้องอ่านหรอกรำคาญจู้จี้จุกจิกไม่ชอบ
เอาก็พี่ไม่ได้บอกอยาก
ไปไปไปจะเดินดูข้างบนแล้วไปอยู่กับแม่นนไปช่วยแม่ ให้อาหารปลา ต่างคนต่างแยกมุม
โอ
มุมแดงมุม้เขียว
ย
ไปอยู่ไกลๆ รำคาญ ยังจะตามมาอีก
ไม่อยากดู
ยังจะตามมาอีกไปตรงนู้น
ไม่
โอ๊ย ที่สามไร่ก็ยังมาอยู่ต้องมาอยู่ใกล้กัน
ดีมากอุ้ยน้ำน่าเล่นมาก น้ำน่าเล่น
ก็ไปเล่นสิ ไปสิไปเล่นสิ
ไม่แม่จะไปแล้ว
ไป
แป๊บหนึ่ง ดูอ่ะนู่นนู่นนู่นหันไปนู่นลุงพลทำอะไรนู่น โอ้ยรำคาญ ไม่เนี่ยอยากให้ เอ้ย เวลาฝันยืนชอบยืนคนเดียวไม่ชอบดูกล้อง ไปดูไปให้ช่วยแม่ให้อาหารปลานู่นเร็ว ไปช่วยให้แม่ให้อาหารปลาเร็ว
ไปไปไป
ดูแกกวนผมนะฝันชอบกวนแกขึ้น ไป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  โอ้
ก็ดูที่กูปีนขึ้นไปนู่นยังจะตามไปอีกไหม ปีนขึ้นไปอยู่ข้างบนชั้นสองใช่ปะทุกคนเชื่อรู้หรือยังทำไมดิฉันต้องสร้างบ้านในเนื้อที่สามไร่ เพราะว่านี่แหละว่าไว้หนีผู้ชายเริ่มคาน
เอาก็เธอทำของใส่
ไปกลับบ้านก่อนเลยไป
ได้เจอกัน
เดี๋ยวตามไป
ไม่ต้องคิดถึงมากนะ
กลับแล้วกลับแล้ว ขี่รถกลับบ้านแล้วค่ะ ไปเลย เหนื่อย เหนื่อยจริง โอ้ยมีแฟนเหมือนมีลูก เออแบตหมดก็เข็นไป แบตหมดก็เข็นไปเลยจ้า
แต่จะขึ้นได้
ทำไมจะไม่ได้
จะไม่สองมือดีๆ
เอาถือ ไม่ต้องเอามาทางนี้นะ ก่อนเลยไป แล้วเอารถมาไม่รู้ว่ามันมีแบตหรือเปล่า ก่อนเอ้ย
โอ้กว่าแกจะขึ้นได้คนแก่ช้าหน่อย อุปกรณ์สีเลยได้เข็นรถเลย ดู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  อึบอึบบื้อโอ้ขึ้นได้แล้ว
มึงจะเอาอะไรเหี้ย มึงนี่ก็ไม่ไปเลย ก่อนเลยนะ
ทำใจหน่อยนะพี่นะแก่ๆแล้ว รอแค่แป๊บหนึ่งนะ
มานี่ อันนี้แหละ เข็นกลับไปเต้
หอบอะแค่ขึ้นก็หอบแล้วอะ
เหนื่อยทุกคน เหมือนประกรณ์กลับบ้านไม่ได้แล้วแบตหมด เข็นไป เอามาแล้วเอาไปคืนเขาด้วย ดื้อไง ไปเลยฮะอะไรแก่ๆนะเมื่อกี้มึงว่ากูว่าอะไรตะ
บอกคนแก่ก็ขึ้นช้าหน่อย
นี่ทุกคน อันนี้น่าจะเป็นคาน น่าจะเป็นคาน
โครงหลังคา
เสเส เสหลังคา นี่เขาเอาขึ้นมาทางนี้ เหล็ก อย่างดี ฮ่า
จะว่ามีคนเขาขโมยเหล็กไปขายบ้างไหม
ไม่กล้าหรอก ขโมยก็จับติดคุกดิ ขโมยของในบ้านเราไม่ได้ เหรอมันบอกว่าต้องเห็นใจคนแก่เหรอคะเดี๋ยวจะจัดการ ไม่จ่ายเงินเดือนให้มันเดือนนี้
จะจ่ายเปล่าเผื่อเขาเรียกไปลบก่อน
นี่ นี่วิวนี่วิว วิว ใช่อันนี้เป็นวิวจากชั้นสองนะคะ วิวจากชั้นสองก็จะประมาณนี้วิวรอบบ้าน อืม วันนี้เจอดีใจมากขอบคุณค่ะวันนี้ไปซื้อของค่ะพี่ วันนี้ไปซื้อของ เนี่ยต่อไปก็เราอยู่ชั้นสองเราก็จะเห็นหมดอะ ถ้าหาแม่ไม่เจอในบ้านเราก็รู้แล้วอยู่ไหนนนอยู่โน่นนน ไอ้ม้า เห็นหมด ข้างบนข้างบ้าน เห็นหมดค่ะ เห็นหมดจ้า พระอาทิตย์จะตกดินฝั่งนี้นะคะทุกคนทุกวัน นี่ ตรงนี้เป็นระเบียงค่ะตรงนี้เป็นระเบียงระเบียงข้างบ้าน กว้างนะกว้างขวาง กว้างขวางใหญ่โตมโหฬาร พออยู่ได้ แล้วแทนที่จะเข็นไปถ้าเข็นไปมันถึงแล้วมันจะไปลำบากทำไมอ่ะ เออฉันก็งงไม่เข้าใจกับวัยรุ่น ก็เข็นไปสิหมดก็เข็นไปสิ เนี่ยจนกว่าจะถึงมันจะถึงบ้านนะอ่ะ ช้ากว่าเดิม
สุดท้าย
เออ ช้ากว่าเดิม เออเข็นไปสิ
สุดท้ายก็ต้องเขียน
โน่น ดื้อเอารถชาร์จมาก็ไม่ดูว่ามีมีแบตหรือเปล่า ไป ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นางดื้อทุกคน เหนื่อยกับประกรณ์สี